ซื้อให้
ตา
อันนี้ใครซื้อให้
ตา
ตา
ตาครับ บอกก่อนซันไปแล้วนะ
ไปไหน หนูจะไปไหน
มานี่ก่อน
ฟันตุ้ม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 
ขอสามช่ากันเร็วๆก่อนไป
เร็วตาครับก่อน
น้องซัน น้องซันขอสามช่าหน่อย
มันยิงไอตัวแมคโดนัลด์เหรอ
เร็วๆเร็วๆขอสามช่าหน่อย
ไหนของสามชาติดิ
มึงให้มาหันมาดิขอสามช่าก่อนไหนขอรถก่อนขอรถขอสามช่าหน่อยอ้าวขอสามช่าอ้าวขอสามช่าทำเสียงได้ดิ ทำเสียงได้แต่แต่
เขินห่าอะไรของมึง
ไม่ต้องหลงบอกตาบ๊ายบายก่อนตาบ๊ายบายนี่บอยเลยเธอตาครับ ซันไปแล้วนะ
ห่วงของเล่น
คุยกับตาเนี่ยโอ๊ยตามขับรถดูเปิดวิดีโอคอลไม่ได้หรอ
ขอสามช่าหน่อย
เดี๋ยวไปถึงก็โทรได้โมเอ
แต่
ก็บอกโมเอถึงแล้วให้คอมา
ไอ้ลูกหมา
โปรดทราบ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ท่าอากาศยานดอนเมือง
ตัวด้วยไหนตัวไหน
ขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการ
ข้างบนข้างบนตัวอะไรข้างบน
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ผีอ่ะยิงมันดิ
ใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ และรักษาระยะห่างจากผู้ใช้บริการอย่างน้อย
ยิงใคร
1 เมตร
ไปพอเรียก
Attention please.